การตั้งตัวลูกกลิ้งนะครับ แล้วก็ตัวบล็อก หัวกลึงไม้นะครับ เราดูที่ช่องว่าง ดูที่ช่องว่างนะครับ ทุกด้านจะต้องเท่ากันนะครับ การตั้งลูกกลิ้ง เวลาเราเปลี่ยนลูกปืนหรืออะไรเวลาเราใส่เข้าไป ให้ใช้ไม้ขนาดที่เราเหลาก็คือ 3 นิ้ว หรือว่าถ้ามีเหล็กก็ยิ่งดีนะครับ เพราะเหล็กเป็นเส้นตรงนะครับ ตั้งนะครับ ลูกกลิ้งให้ลงร่องสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ ระยะห่าง ทุกด้าน นะครับของกระบอก กับตัวไม้เนี่ยจะต้อง เท่ากันนะครับ ซึ่งด้านหน้าก็จะมีความ พอดีอยู่แล้วนะครับ ก็คือ 3 นิ้วนะครับ เราลองเลื่อนอย่างนี้ดูนะครับเขาก็จะไม่ฝืดนะครับ เลื่อนดูเขาจะไม่ฝืดนะครับ ไว้ในกรณีที่เราเปลี่ยนลูกปืน เกิดว่าลูกปืนแตกนะครับ เนี่ยหมุนได้คล่องนะครับ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะครับ คล่องนะครับ เพราะมีระยะห่างนะครับ ถ้าหากว่าเขาเบียดข้างใดข้างหนึ่งเนี่ยมันจะฝืดนะครับทำให้การเหลาเนี่ยไม่สมบูรณ์เลยนะครับ หรืออาจจะไม่ดีเลยนะครับ ตัวนี้ต้องตรงนะครับ